มาอีกแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆวันนี้เรามานำเสนอเมนูแปลกใหม่อีกแล้วจ้าได้มะยงชิดมาจากเพื่อน
เรา ส่วนเจ้าปลาช่อนนี้เราไปซื้อมาเองนะคะ
นึกออกกันหรือยังคะว่าเราจะทำเมนูอะไรกันดี
เฉลยเฉลยค่ะ
เรามาแกงปลาช่อนทอดใส่มะยงชิดกันดีกว่าขั้นตอนลงแป้งข้าวโพดกับเกลือลงไปตัวปลาเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะหลังจากนั้นเรามาเตรียมน้ำมันไว้ทอดกันดีกว่าค่ะน้ำมันร้อนๆแล้วเอาปลาลงไปเลยค่ะในระหว่างที่เรารอปลาเราก็หั่นไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นเริ่มต้นจากการหั่นหัวหอมค่ะตามด้วยการหั่นตะไคร้ชิ้นเล็ก
ตั้ง ใน ได้เลยค่ะ
ๆ นะคะน้อยแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะคะโดยข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
มาก ตาม
แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะตอนนี้ปลาช่อนทอดกรอบเราก็พร้อมมาเตรียมพริกแกงต่อเลยค่ะพริกแห้งกระเทียมข่ากะปิตะไคร้อย่าลืมใส่เกลือลงไปด้วยนะคะเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะใส่กะทิลงไปเลยค่ะลงไปในกระทะให้หมดเลยจากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะน้อยกะเอาเองนะคะปรุงรสได้เลยค่ะโดยนางเอกของเรามะยงชิดค่ะโดยปลาช่อนทอดที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ
ถึง เราก็มา พอ ไปทุกอย่าง ตั้ง มาก แล้วก็ ตาม ถึงตอนนี้เราจะบอกว่าอ่อมๆเขาไว้นิดนึงนะเพื่อให้น้ำแกงซึมเข้าในตัวปลาทอดนะคะ
ทุกอย่างได้ที่เราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ต้นหอมผักชีลงไปได้เลยค่ะ
ขอบอกว่าหน้าตาตอนนี้น่าทานเลยทีเดียวเริ่มหิวแล้ว
ถึงตอนนี้อาหารเราก็พร้อมนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ
มา
ค่ะเอาถ้วยมาตักเอาเลยจ้า
ปลาช่อนชิ้นโตๆเลยค่ะ
เป็นยังไงคะหน้าตาน่าทานดีไหมคะค่ะเราเตรียมข้าวสวยไว้ให้แล้วค่ะสารภาพไปก่อนว่าเราไม่เคยทำเลยนะคะ
มา เราสาร
เมนูนี้เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะจะทำไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแต่ว่ามันต้องออกมาอร่อยแน่ๆเลยปรากฏว่ารสชาติออกมาดีมากเลยค่ะเพราะว่ารสชาติเปรี้ยวหวานของมะยงชิดนะคะ
ก่อน คิดเพียง ค่ะ เพราะ
เข้ากันได้ดีกับปลาช่อนทอดมากๆเลยค่ะเมนูนี้นะคะ
ขอบอกว่า
ใครอยากลองทำลองดูได้แล้ว
และ
ทุกคนจะบอกว่าไม่ผิดหวังค่ะ มันเป็นรสชาติที่ลงตัวมากๆเลยค่ะรสชาติเหมือนกับว่าคุณได้กินแปะซะปลาช่อนทอดข่าไก่ในเวลาเดียวกันเลยค่ะ
รสชาติ ต้ม
เอาละค่ะไม่พูดเยอะแล้วค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าค่ะ
เจอกันในคลิป